ตั้งนะครับน่าจะเป็นคณะทำงานหรือก็ตามรูปแบบของแต่ละจังหวัดนะครับ ว่าจะดำเนินการต่อไปนะครับอย่างเราเคยไปเก็กเก็กน้อยนี่ท่านผู้ว่าท่านตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับพูดคุยกัน แล้วแต่ตามลักษณะของพื้นที่นะครับ เราเราเว้นระยะห่างกันประมาณนี้แหละครับดีแล้วครับแล้วก็ขอเชิญตัวแทนจะกล่าวอะไรไหมครับ ถ้าถ้านิ่งแสดงว่าไม่แสดงอะไร มีไหมครับ อ๋อ
การร่างนะครับกฎหมายรับรองประกอบพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติและก็พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับซึ่งพวกเราก็ รู้สึกว่าขาดการมีส่วนร่วมมากๆนะครับในฐานะพวกเราที่เป็นชุมชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ป่ามาอย่างยาวนานแล้วก็ดูแลรักษาป่าจนอุดมสมบูรณ์จนถึงขนาดที่กรมอุทยานมีแผนที่จะประกาศให้เป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับจนถึงวันนี้นะครับก็ร่างกฎหมายรับรองนะครับที่จะมีเนื้อหาที่กระทบต่อเรื่องวิถีชีวิตของพี่น้องบนพื้นที่สูงนะครับพี่น้องชาติพันธุ์เป็นอย่างมากก็ได้ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติไปแล้วนะครับโดยที่ไม่ได้รับฟังเสียงนะครับของพี่น้องที่อยู่บนพื้นที่สูงเลยนะครับเปิดให้มีการรับฟังความคิดเห็นในช่องทางออนไลน์ซึ่งถามว่าพี่น้องในที่นี้จะสามารถเข้าถึงการให้ความคิดเห็นในช่องทางออนไลน์ได้ไหมครับในช่วงสถานการณ์โควิดแทนที่จะชะลอการรับฟังความคิดเห็นและก็กระบวนการในการที่จะตรากฎหมายไปก่อนแต่กลับนะครับก็เร่งรัดนะครับเราก็ไม่อยากให้พื้นที่อุทยานแห่งชาติในภาคเหนือเป็นแก่งกระจานสองนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีพี่น้องนะครับทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในพื้นที่เตรียมการประกาศอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยแล้วก็พื้นที่เตรียมการที่จะผนวกเป็นไม่ใช่ถ้ำผาไทยออกขานนะครับแล้วก็พื้นที่เตรียมผนวกเป็นอุทยานแห่งชาติขุนขานซึ่งต่อสู้กันมายาวนานนะครับสามสิบกว่าปีจนถึงวันนี้นะครับปัญหาของพี่น้องคนกับป่าก็ยังวนกลับไปที่เดิมผมก็อยากจะขอนะครับตัวแทนของพี่น้องเราได้กล่าวอะไรกับทาง ท่านประธานกรรมาธิการเนาะไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว
ที่สตงเชียงใหม่ที่ เจ็ดทับสองห้าหกสี่นะคะลงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องขอให้ตรวจสอบการละเมิดสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์และชี้แจงทางปฏิบัติเพื่อป้องกันผลกระทบจากพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และกฎหมายลำดับรอง เรียนนางมุดา พงสมบัติ ประธานคณะกรรมาธิการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์ และผู้มีความหลากหลายทางเพศ อ้างถึงรายงานการประชุมเวทีรับฟังความคิดเห็นต่อร่างกฎหมายลำดับรอง ประกอบพระราชบัญญัติคุ้มครองแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสี่ และพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาผ่านระบบซูมนะคะ สหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือ และขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม ได้ติดตามการออกร่างกฎหมายลำดับรองที่ออกตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ และร่างกฎหมายลำดับรองที่ออกตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า มาอย่างใกล้ชิด โดยมีความเห็นว่าเนื้อหา ของร่างกฎหมายจะกระทบสิทธิของชุมชน และกระบวนการร่างกฎหมายดังกล่าว ประชาชนไม่มีส่วนร่วม โดยที่ผ่านมา ผปส.ได้มีการเรียกร้องให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นมาโดยตลอดนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกสี่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้จัดให้มีการประชุมออนไลน์ เพื่อรับฟังความคิดเห็นของผปส.ต่อร่างกฎหมายลำดับรอง ประกอบพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ มาตรา หกสิบสี่ และพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยคปส.ได้นำเสนอต่อที่ประชุมให้มีการทบทวนร่างกฎหมายลำดับรองทุกฉบับ และให้นำข้อเสนอที่ได้จากการรับฟังไปปรับปรุงเพิ่มเติม และนำร่างที่ปรับปรุงแล้วมาประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง โดย โดยขณะนี้ขอให้ชะลอการผลักดันร่างกฎหมายลำดับรองทุกฉบับไว้ก่อน จนกว่าจะมีมติร่วมกัน รวมไปถึงข้อเสนอ สิบหก พื้นที่รูปธรรมในการนำร่างกฎหมายลำดับรองลงไปปฏิบัติในพื้นที่เพื่อการศึกษาข้อจำกัดการก่อนประกาศใช้ตามที่อ้างถึงนั้นนะคะ ขออนุญาตไปที่ ข้อเสนอเลยนะคะนะคะ ค่ะ จึงขอร้องเรียนมายังท่านมุตดาพงษ์สมบัตินะคะ ประธานกรรมการที่กรรมาธิการเด็กเยาวชนสตรี ผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศดังนี้นะคะ หนึ่ง ให้ตรวจสอบการบังคับใช้พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งร่างกฎหมายลำดับรองทุกฉบับ ว่าสร้างผลกระทบต่อกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่อนุรักษ์ในประเด็นใดบ้างนะคะ ข้อที่สอง ให้ชี้แจงมาตรการหรือแนวทางปฏิบัติร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานและชุมชน เพื่อป้องกันผลกระทบจากพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งร่างกฎหมายลำดับรองทุกฉบับ รวมทั้งขอข้อมูลการสำรวจพื้นที่ทำกิน และพื้นที่การใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่า จากกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช มาตรวจสอบร่วมกันจนมีข้อยุติ ค่ะโดยการร้องโดยการร้องเรียนครั้งนี้ขอ โอเคค่ะขอขอ คติระยะทุกคน
สวัสดีทุกทุกทุกคนเนาะสวัสดีกรรมาธิการด้วยกรรมาอาจารย์ หลายๆท่านด้วยแล้วก็ ที่นี้ชื่อว่าแต่แค่แก้วสอนลูกวงอยู่ที่อำเภอเสมิงตำบลเสมิงใต้ แล้วก็ที่เรามาวันนี้เรามายื่นหนังสือวันนี้มันเหมือนเรา กฎหมายที่มันพรบมาใหม่ของพศ พศที่สามบาทแล้วมันมีผลกระทบกับชาวบ้านเยอะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เวลาเราบอกเจ้าหน้าที่ป่าให้เจ้าหน้าที่พื้นที่ว่า เราไม่ต้องมาสำรวจพื้นที่แล้วพื้นที่ของเราที่อุทยานแห่งชาตินี้กำลังแก้ไขปัญหา แล้วก็แกก็อย่ามามาทุกทุกวันเนาะ แล้วก็จะว่าไม่ค่อยสบายใจว่าเนี่ยให้กรรมาธิการ ตรวจสอบแล้วบอกเขาด้วย แล้วก็ให้แก้กฎหมายเนี่ย แรกๆในกฎหมายนี่เราไม่ชอบอยู่ที่แรกๆเนาะ กฎหมายนี่มันไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนอยู่ในป่าเนาะ แล้วก็ให้กรรมาธิการเนี่ยไปแก้ไขกฎหมายนี้ให้มัน ให้มันดูไม่สอดคล้องกับคนอยู่ที่ในป่า เราอยู่มานานแล้วอยู่มาคุณดีบดีก็ประกาศปิดกฎหมาย แล้วก็อยู่ปิดผิดผิดกฎหมายแล้วก็ชาวบ้านไม่ค่อยสบายใจเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พี่ติบอก บอกอีกอย่างหนึ่งว่า เราก็จะอยู่ภายใต้คนอยู่ชุมชน แล้วก็ เรายื่นยื่น ยื่นเอกสารหมดแล้วหลายครั้งแล้วแล้วก็ ไม่มีอยู่สี่ร้อยกว่าชุมชน เนี่ยที่อยู่ภายใต้กับคนชุมชนเรา เราจะให้แก้ไขแล้วเราอยู่ภายใต้คนชุมชนจะดีกว่าที่ เนี่ยเขามีส่วนร่วมกันกับชาวบ้านมีกฎระเบียบมีกรรมการหมด แค่นี้นะครับพี่ก็ขอบคุณนะจะไปแก้ไขให้หน่อย
ก่อนที่ยื่นหนังสือขออนุญาตนิดนึงว่า พี่น้องชาติพันธุ์วันนี้เรามี ท่านสสเป็นตัวแทนของท่านในกลุ่มชาติพันธุ์ ท่านยืนอยู่ตรงนี้ ท่านทำทุกอย่างเพื่อพวกเรากฎหมายสามฉบับนั้น คณะได้มอบหมายให้ท่านประธานอนุได้ศึกษาในเรื่องนี้ผลกระทบ ให้ท่านพูดนิดนึงว่าท่านทำถึงไหนแล้วขณะนี้เป็นยังไงไม่ใช่ว่าพอเข้าไปแล้วท่านทำเรื่องนี้มันตรงกับที่พวกท่านมาร้องวันนี้เชิญคุณณัฐพล
ครับเรียนท่านประธานครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงหรือพี่น้องปกาเกอะญอของตำบลที่นี่ครับ เรื่องที่ท่านมาร้องเรียนวันนี้ผมเป็น คนกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกันผมเข้าใจในความรู้สึกความตั้งใจของท่านและปัญหาของท่านอยู่ในใจมากเลยนะครับ ปัญหาการประกาศ กฎหมายสามฉบับของกรมป่าไม้และกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราเล็งเห็นว่าผลกระทบจะต้อง มีผลกระทบถึงวิถีชีวิตที่เป็นปกติวิสัยและเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องกะเหรี่ยงหรือพี่น้องปกาเกยอเนี่ย จะใช้ชีวิตอยู่ในป่าเสียส่วนใหญ่นะครับเราได้จัดทำรายงาน ทำรายงานเรียบร้อยแล้วครับ รายงานผลกระทบการประกาศใช้พรบสามฉบับนี้นะครับกับมาตรการการทวงคืนผืนป่าของภาครัฐตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในกรรมาธิการเดี๋ยวเราจะขับเคลื่อนว่าสะท้อนให้เห็นภาพชัดว่า กฎหมายฉบับนี้สิทธิ ความเป็น พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ถูกลิดรอนอย่างไรนะครับรวมกับกฎหมายลูกที่กำลังจะประกาศออกมานะครับเราจะนำเข้าสู่สภาเพื่อเป็นภาพสะท้อนให้หน่วยงานรัฐให้ชะลอนะครับหรือควรที่จะได้พิจารณารับฟังความคิดเห็นทุกภาคส่วนของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มากกว่านี้นะครับเราเล็งเห็นแล้วว่าจะต้องมีปัญหาถึงพี่น้องเราจริงๆแน่นอนครับ ก็ฝากเรียนพี่น้องทุกท่านว่ากรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรของเรามีความตั้งใจโดยเฉพาะท่านประธานเนี่ยไป ป่าก็ไปครับลงทะเลก็ไปครับเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์ครับเรายินดีรับเรื่องไว้เพื่อเข้าสู่สภาแก้ไขทุกท่านครับขอบคุณครับ
อันนี้คือลูกหลานกลุ่มชาติพันธุ์โดยตรง เหมือนพวกท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นปัญหาของท่านความเดือดร้อนของท่านเรามีตัวแทนของท่านที่จะดูแลและเข้าใจในวิถีชีวิตของพวกท่านจิตวิญญาณของพวกท่านอยู่แล้วเราก็ยินดีพร้อมที่จะในเราเราทำระดับหนึ่งแล้วแต่ขณะเดียวกันเนี่ย พวกท่านอาจจะไม่เห็นที่การทำงานของเราแต่เรามีคณะทำงานมีอนุรักษ์และท่านเป็นประธานที่จะดูแลพวกท่านในเรื่องนี้ ขอบคุณที่ยังมีตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์เข้าไปในสภา มีคนนี้ที่เข้าใจปัญหาของท่านเป็นอย่างดีนะคะก็จะรับไปแล้วก็อันไหนที่ท่าน คนนี้จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ท่านจะได้ รู้ว่าอันไหนเปลี่ยนแปลงอันไหนกระทบหรือไม่กระทบ คนรู้ดีคนอยู่ในปัญหาก็คือท่านสส ณัฐพลนี่แหละค่ะเป็นตัวแทนของชาติพันธุ์โดยตรง ท่านมาถูกที่แล้วล่ะค่ะนะคะเราก็น้อมรับที่จะไปอันไหนที่ผลกระทบเกิดขึ้นกับกลุ่มชาติพันธุ์ของเรา ทุกหมู่ เรามีชาวเขาเผ่าต่างๆเยอะ ทีนี้เยอะทีนี้ปัญหาก็ไม่เหมือนกัน แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ยังยังบอกว่าอุทยานใช่ไหมคะแล้วก็ พื้นที่เข้าไปทำกินอย่างนี้นะคะนั่นคือความอยู่รอดของ ในอยู่ด้วยกันอันนี้ผู้เขียนเลย ค่ะขอรับหนังสือเลยนะคะ เราที่นี่โอเค
สร้างที่พักอาศัยครับ
ที่อยู่อาศัยใช่ไหม ทำไมลูกดกจังเลยอ่ะ เรียนที่ไหนแล้วลูก
ผม เกิดที่นี่นะครับ แล้วก็ โตที่นี่แล้วก็ แต่งงานแล้วก็ทำงานหาเงินได้มาก้อนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรามาทำสร้างบ้านเพื่อให้ครอบครัวอยู่ครับแต่ว่ากลับถูกเจ้าหน้าที่รัฐดำเนินคดีนะครับผมว่า มัน ไม่เป็นธรรมต่อครอบครัว ก็เลยวันนี้ก็เลยมายื่นหนังสือ เพื่อขอร้อง ขอความเป็นธรรมกับ ทางคณะกรรมการ กรรมการธิการ
ก็เป็นเป็นเคสหนึ่งซึ่งเรียนว่าเราจะเข้าไปแล้วก็ศึกษา หาทางช่วยเหลือครอบครัวยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่ลูกเนี่ยครอบครัวนี้มีหกคน แต่ถูกดำเนินคดีก็เป็นเคสหนึ่งของคณะกรรมาธิการเรามาเห็นภาพพื้นที่จริงจะนำสู่การ ศึกษาและแก้ไขให้ความเดือดร้อนของกลุ่มชาติพันธุ์ในบทบาทหน้าที่ของเราที่เราทำงานวันนี้เราก็ได้ รับทราบปัญหาเหล่านี้เพื่อนำสู่ การแก้ไขให้พี่น้องเราเนาะอ่า โอเคนะคะ